ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่บริเวณ ตลาด จีนโบราณชากแง้วนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ พอดีเขาเปิดเพลงจีนกันเยอะนะครับผมกลัวจะติดเรื่องพวกลิขสิทธิ์นะครับเลยเดินออกมาในตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น โรงภาพยนตร์ที่ปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็ปิดตัวไป หลายปีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็น โรงภาพยนตร์ชากแง้วรามานะครับ เห็นนะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใครที่มาเที่ยว ที่นี่นะฮะก็จะอยู่ สังเกตได้นะฮะจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ก่อนที่จะเข้า เดินมาตลาดนะฮะก็มาถ่ายรูปกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้ามาแล้วนะครับภายในแล้วนะครับที่นี้จะย้อนแสงหน่อยฮะจะเอามืดๆหน่อยนะครับ ตลาดชุมชนจีนโบราณชากแง้วนะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวด้านในดีกว่านะครับ ผมไม่ได้มาตลาดนี้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่มีช่วงมีโควิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาได้มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ4 โมงนะครับ คนเยอะทีเดียวนะครับ นี่นะครับคนเยอะทีเดียวนะครับ ของกินเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเป็ดพะโล้นะครับ ก็ชุมชนจีนโบราณนะครับก็จะมีพวกตึกอาคารที่เก่าๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะอาคารเก่าๆนะครับ จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับชั้นล่างจะเป็นปูนชั้นบนก็จะเป็นไม้นะครับ คนเยอะนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่า จะเป็นกระเพาะปลาสูตรโบราณนะครับ นี่นะครับ รถลากแบบจีนๆนะครับ กลิ่นไอบรรยากาศของ แบบจีนๆนะครับก็มาที่นี่นะครับ ผมว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับตั้งแต่ ผม มาในรอบครั้งที่แล้วนะครับก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่มืดนะครับประมาณ4 โมงกว่าๆนะคึกคักแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศของคนเดินเที่ยวตลาดไปด้วยนะครับ ปืนไม้นะครับ ปืนไม้ยิงหนังสติ๊กนะครับ บ้านหลงชากแง้วนะครับ ของกินเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ตัวละ100นะครับนี่นะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบชุดนอนนะครับ ชุดละ100นะครับ เขาก็จะแต่งตัวกันแบบ จีนๆนะครับ
มันโถมันเทศค่ะ
ก็เนี่ยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังนิยมใส่แบบ ชุดคนจีนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาของกินเหมือนกันนะครับ
รอบตลาด50 บาทรถมาจอดคอยท่านอยู่ด้านนี้นะครับนั่งรถชมวิวรอบตลาด50 บาท
คนเยอะนะครับ
หรือท่านจะแก้ปีชงท่านใดที่เกิดปีวอกปีขานมะเสงกุลจะแก้ปีชงก็ขอเชิญด้านในนะครับเรามีชุดแก้ปีชงไว้ท่านอยู่ด้านในนะครับปีวอกปีขานมะเสงกุลขอเชิญด้านในนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการนะครับ แล้วก็รถลากนะครับ ใครที่ต้องการที่จะนั่งรถลากนะครับ ก็ราคา50 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ เที่ยวละ50 บาทนะครับ
ท่านใดมีจิตศรัทธาในกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดชากแง้วแล้วก็ขอเชิญด้านในนะครับเชิญเลยนะครับ จุดธูปขอพรโชคลาภเติมตะเกียงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวท่านก็ขอเชิญด้านในนะครับเชิญเลยนะครับ หรือท่านจะแก้ปีชงท่านใดที่เกิดปีวอกปีขานมะเสงกุลจะแก้ปีชงก็ขอเชิญด้านในนะครับเรามีชุดแก้ปีชงไว้ท่านอยู่ด้านในนะครับ เมื่อยล้าเมื่อยขาเข้ามาพักผ่อนในสมาคมเราได้นะครับ
ของกินก็ดูแล้วก็ เป็นสินค้าทั่วๆไปนะครับ
ได้ไหมโอเคเปล่าเจ็บมือเปล่า ขอบคุณนะคะ
ขายกุนเชียงนะครับ กุนเชียง150 บาทนะครับ ใหญ่180เล็ก120นะครับ ก็จะมี2ราคานะครับ เล็กใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุนเชียงนะครับ150นะครับ อารมณ์ก็จะ ประมาณถนนคนเดินนะครับ แต่เขาก็จะ เน้นของกินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่ของกินจะน้อยกว่า ฝั่ง เดินมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ แสดงเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ ก็จะมีป้ายบอกไว้ตรงนี้นะครับ ชากแง้วตลาดชุมชนชาวจีนนะครับ ป้ายเขาบอกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้างในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับจำลองเป็นโรงเตี๊ยมนะครับ แต่ด้านในเป็นห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ โรงเตี๊ยมชากแง้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการผมว่าเป็นการจำลองนะครับ รูปแบบใหม่นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ใครที่ ชอบถ่ายรูปเป็น ของที่ระลึกนะครับ ฝั่งนี้ก็มีข้าวหลามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขนมต่างๆนะครับ
บ้าจางได้เหลียวได้เหลียวแล้วหอเตี้ยแล้วเชิญเลยจ้า
วันนี้ก็จะเป็นพวก
เอาอะไรบอกเลยครับเชิญเลยครับมีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
ผงซักฟอกเก่าๆนะครับ เตาแป๊บรีดนะครับ
อะไรดีครับเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
แต่ด้านบนนี้ก็จะเป็นบุหรี่นะน่าจะเป็นบุหรี่แหละครับ
ของเก่าขายทุกอย่างนะชอบอะไรบอกเลย เชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยจ้า ชอบอะไรบอกเลยครับได้เหลียวได้เหลียวหอจ้า อะไรดีมีกรอบอร่อยมากจ้าชุดละ100จ้า
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดชงกาแฟนะครับ
ชุดละ 100จ้ากินแล้วรวยกินแล้วรวยจ้า กินแล้วรวยกินแล้วรวยมีกรอบมีกรอบมันโถบ้าจ่างอร่อยจ้าหนูอะไรดีลูกลูก30อร่อยจ้า จ้ากินแล้วรวยกินเป็นกันนะ
ของเก่าก็บอกขายทุกชนิดนะครับ
ก็ถามปั๊บ เชิญเลยครับเชิญเลยจ้า
ขายทุกชิ้นนะครับอันนี้เป็นเครื่อง
บ้าจ่างบ้าจ่างแล้วหอดเจ้าแล้ว
บดหมึกนะครับ
เอาเลยครับลูกค้าเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจ่างจ้า
ข้างในก็มีนะครับ ข้างบนก็เขียนว่าเพื่อนเกษตรนะครับ
มีกรอบมันโถบ้าจ่างจ้าเชิญเลยจ้า อันนี้ที่ผูกรองเท้าของฝรั่ง
เป็นรองเท้ามือสองนะครับตรงนี้นะครับ มีทั้งของเด็กแล้วของผู้ใหญ่นะครับ ฝั่งนี้เป็นของเด็กนะครับ ส่วนของผู้ใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นของผู้ใหญ่นะครับ เซลล์179นะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายนะครับ แจงรองนะครับ เดินมาถึงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ส่วนที่จะถึงหน้าทางออกแล้วนะครับ มีกรอบ35 บาทนะครับ
35 3 กล่องร้อย
นี่นะ35 บาท
ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ ได้นะครับแต่อย่าถามว่าพ่อค้ามีเมียยัง ด้านนี้กันเลยนะคะ
เรามาถึงตรงนี้นะครับทางออกแล้วนะครับ คือทางเข้าออกเขาจะมีสองฝั่งนะครับสองทางนะครับ ผมว่าอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับเชียงคานที่จังหวัดเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ บรรยากาศก็คงประมาณนี้นะครับ ตลาดจีน โบราณชากแง้วนะครับ ก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับ ใครที่อยู่มาเที่ยวทางพัทยานะครับ ออกมาเที่ยวได้นะครับ ช่วง นี้ก็คึกคักแล้วนะครับ ประมาณ4 โมง เขาเริ่มขายตั้งแต่3 โมงนะครับ4 โมงก็คึกคักแล้วนะครับ ครับนี่นะใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ แวะเข้ามาชมบรรยากาศของตลาดจีนชากแง้ว บรรยากาศแบบนี้ได้นะครับ มาได้ทุกวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่3 โมงเป็นต้นไปนะตลาดเขาก็จะเปิดขายของแล้วนะครับ ครับก็คงน่าจะประมาณนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการพามาชมตลาดจีน โบราณชากแง้วนะครับ ครับสวัสดีครับ